เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ มาเข้าสู่การปฏิบัติในภาคเช้า ก็ปฏิบัติไปด้วย ฟัง ธรรมะ พอสมควรกับความเป็นไป ควบคู่ไปกับการ ดูลมหายใจ ดูจิตดูใจตัวเอง วันนี้ก็จะพูดถึง สัมมาทิฏฐิอีกครั้งหนึ่ง ความเห็นที่ถูกต้อง ที่เป็นข้อแรก ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ แล้วก็สำคัญตลอดไป ตลอดบนเส้นทางการเดินทางอันยืดยาว เมื่อไหร่ ขาดสัมมาทิฏฐิ โอกาสหลงทางมีมาก มีจุดที่ คนจะเดินทาง แล้วหลงทางเนี่ย ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เดินไปเรื่อยๆบางทีมันก็มีทางแยก มีทาง วกวน นะ ทางอ้อม นะแทนที่ว่า จะเดินตรงไปสู่จุดหมายปลายทาง ถ้า ไม่มีสัมมาทิฏฐิคอยกำกับ โอกาสที่เราจะเดินอ้อม หรือหยุดการเดินทาง หรือ ร้ายที่สุด ก็คือเดินสวนทาง ก็มีสูง เพราะฉะนั้นตัวสัมมาทิฏฐิ จึงเป็นตัว แรกเป็นข้อแรก และก็ จะต้องใช้ตลอดไป ทีนี้หาความเห็นที่ถูกต้อง ก็มีหลักๆอยู่สองส่วน ส่วนที่ ใช้ในการดำเนินชีวิตทั่วๆไป นะเพื่อให้ ชีวิตมัน เป็นไปในทิศทางที่ดีงาม ที่เจริญขึ้น ยังไม่ถึงขั้นนะ ที่จะทำให้เราพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด นะเป็นสัมมาทิฏฐิ ที่ จะต้อง มีไว้เพื่อประกอบในการดำเนินชีวิต ให้มีความ ผาสุกร่มเย็น นะให้ชีวิตเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะในทางเจริญ นะความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิข้อนี้ก็ไม่ยากนะ ความเห็น ในเรื่องของ นะกฎของธรรมชาติ นะที่ เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง นะกฎของกรรม นะกฎของกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด นะความเห็นว่าบุญมี บาปมี ทำกรรม เช่นไร นะย่อมส่งผลให้ต้องได้รับผลของกรรมที่ทำลงไป บิดามารดา มีพระคุณต่อ บุตรธิดาจริงๆนะเป็นผู้มีพระคุณนะถ้าไม่มี พ่อแม่ เราก็ไม่รู้จะเอา โอกาสที่ไหนมาเกิด เติบโตขึ้นมาก็ต้องมีคนเลี้ยงดู นะ บุญคุณ มีอยู่ นะไม่ใช่ว่า สูญเปล่า นะอันนี้เป็นพื้นฐานทั่วๆไปที่ เข้าใจได้ไม่ยากนะ พวกเรา ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้กันมาพอสมควร นะ ก็ ความเห็นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยสามารถ ฟัง อ่านได้จากตำรับตำรา มีมาตรฐาน ไม่ได้เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนอะไรมากมายนัก และ ชาวพุทธส่วนใหญ่ที่มีศรัทธาเนี่ย ก็ เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ได้พอสมควรอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า ในรายละเอียดปลีกย่อยนะ ที่มี นะเรื่องของ กรรมและวิบากทั้งหลายเนี่ย มันก็คงจะต้อง นะถ้าจะเชื่อทั้งหมด 100% ก็คง ในจิตส่วนลึกของเรายังอาจจะไม่เชื่อ 100% นะแต่ต้องอาศัยกาลเวลาเหมือนกัน นะบางทีก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม ทำดีมาทั้งชีวิต นะแต่ทำไมชีวิตมันยังไม่ดี เหมือนอย่างที่เรา นึกว่ามันควรจะดี ทำไมเราต้องเกิดมาเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะเปรียบเทียบกับคนอื่นๆแล้ว นะทำไม คนอื่นเขาดีกว่าเรา นะ ทำไม นะ คนที่ ทำชั่ว นะเราก็รู้กันอยู่ เห็นกันอยู่ นะนักการเมือง นะข้าราชการ นะนักธุรกิจที่โกงกินทั้งหลาย ทำไมยังได้ดิบได้ดีอยู่ นะ เนี่ยมันก็จะมีความสงสัยในเรื่องของกรรม เล็กๆน้อยๆเหล่านี้บ้างเป็นธรรมดา นะเพราะว่า ขอบเขตที่เราจะ รับรู้เรื่องของ กฎของกรรมเนี่ย มันมีจำกัดนะมันมีแค่ชาติปัจจุบันชาตินี้ นะที่เราเห็น แล้วก็มุมมองของเราที่เห็น เกี่ยวกับคนอื่น มันก็เป็นภาพที่เขาแสดงออกมา เราไม่สามารถเข้าไป นะเห็นทั้งชีวิตเบื้องหน้าเบื้องหลังของคนใดคนหนึ่งได้จริงๆ 100% นะ บางทีภาพที่ออกมา กับความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะบางทีเราเห็นคนมีความสุขภายนอกดูมีความสุขเหลือเกิน มีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งร่ำรวย แต่ในความเป็นจริง ใน บ้านของเขาปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้ว นะเขาอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งก็ได้ นะทะเลาะกันกับครอบครัว นะ เป็นคน นะจมอยู่กับความทุกข์ นะ เป็นโรคซึมเศร้า มีปัญหาอะไรต่างๆสารพัด แต่เขาไม่ได้แสดงออกให้เรารับรู้ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมเนี่ย นะเราจะไป วัดจากสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ แล้วก็ไป เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเราไม่ได้เลย นะทุกคนที่ ยังมีกิเลสอยู่เนี่ย นะส่วนใหญ่ก็ ต้องการรักษาหน้าของตัวเองทั้งนั้น นะรักษาภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดี นะให้ คนชื่นชมเป็นที่ยอมรับของสังคม นะจึงแสดงสิ่งต่างๆ ในภาพที่ดี ไม่ค่อยมีหรอกที่เอาสิ่งไม่ดีของตัวเองมาเปิดเผย นะ เพราะฉะนั้นทุกวันยิ่งทุกวันนี้เนี่ยมีโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่อง Facebook Instagram อะไรต่างๆเนี่ย นะสังเกตก็จะมีแต่เอาความสุขมาลง เอาเรื่องราวดีๆมาลง นะไม่มีใครเอาการทะเลาะในครอบครัว ปัญหาหนี้สิน ปัญหา ติดยาเสพติดของลูกและติดการพนันของ คนในครอบครัวมาลง นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎของกรรมเนี่ย เราอาจจะยังไม่ถึงกับต้องเข้าใจ 100% นะซึ่งเราก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าใจกฎของกรรมแบบ 100% นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคย แสดงไว้ว่า ใครก็ตามที่ ต้องการพยายามทำความเข้าใจเรื่อง กรรมเนี่ย นะพยายามที่จะหาเหตุหาผลเรื่องของกรรม นะจะทำให้มีส่วนของความฟุ้งซ่านนะเป็น นะมันไม่มีทางเข้าใจ นะเพราะว่า กรรมนั้นเป็นเรื่องสลับซับซ้อนมาก นะไม่ใช่ว่า1 บวก 1แล้วเป็น2นะ มันไม่ใช่ที่จะ เอาเหตุและผลล้วนๆมาอธิบายเรื่องของกรรมได้ในมิติของพวกเรา นะเหตุและผลนั้นมีอยู่แน่นอน ไม่ใช่ว่าไม่มี เพียงแต่ว่า มันมีเหตุปัจจัยที่หลากหลาย มากเกินกว่าที่ เราจะทำความเข้าใจกับมันได้ นะเหตุที่จะส่งผลให้กรรม นะให้ผลเนี่ย นะไม่ใช่แค่เรื่องของการ กระทำเท่านั้น นะมันเป็นเรื่องของเจตนา นะเป็นเรื่องของ นะกาลเวลา เป็นเรื่องของผู้ใดที่เราผู้ที่เรากระทำกรรมนั้นๆกับ นะ ผู้ที่เราลงมือกระทำกรรมต่อ ด้วย นะถ้าเรากระทำกรรมดี นะกับคนธรรมดา ผลของกรรมก็เป็นแบบหนึ่ง เราทำดีกับคนที่มีศีลมีธรรมสูงขึ้นเนี่ย ผลก็เป็นแบบหนึ่ง เราทำกรรมดี กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สูงสุดเนี่ย ผลก็อีกแบบหนึ่ง นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นกรรมจึงเป็นเรื่องที่ มี เงื่อนไขเยอะแยะเลยนะที่จะอธิบาย ที่จะสามารถ นะอธิบายได้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าใจได้อย่าง 100% เพราะเราไม่รู้ นะ องค์ประกอบทั้งปวง แต่คนที่รู้มีอยู่นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แจ่มแจ้ง ในเรื่องกรรม นะในเรื่องของระบบ การให้ผลของกรรม นะพระองค์เป็นผู้เดียวที่รู้แจ่มแจ้ง นะรู้ว่าใครแต่ละคนเนี่ย ทำกรรมอะไรมาจึงได้มาเกิด เป็นแบบนั้นแบบนี้ นะและ ทิศทางของคนคนหนึ่ง นะจะเป็นแบบไหนในอนาคต นะรู้ไกลไปถึงอนาคตใน อนาคต ชาติต่อๆไปด้วยซ้ำ นะพระองค์เข้าใจถึงขนาดนั้น แต่สำหรับคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ไม่มีทางเข้าใจได้นะ แค่เข้าใจ ตัวเอง กรรมของตัวเอง นะสิ่งที่เราทำไปในอดีต นะแล้วก็ตลอดทั้งชีวิตเอาแค่ชาตินี้ปัจจุบันนี้เนี่ย สำหรับพวกเรายังงงๆเลยยังไม่สามารถกระจ่างแจ้งกับชีวิตของตัวเอง นะบางคนยังสับสนว่า นะ ชีวิตที่ผ่านมานะเราทำกรรมอะไรมาจนส่งผลให้เรามายืนอยู่ณจุดนี้ นะมาอยู่ณ เวลานี้เนี่ย มีตัวตนแบบนี้ นะบางคนยังไม่เข้าใจ แต่ว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญนะ เรา สามารถที่จะเข้าใจกฎของกรรมได้เฉพาะชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น นะเราไม่มี ญาณพิเศษที่จะไปหยั่งรู้ นะอดีตที่เราเคยเวียนว่ายตายเกิดมาในอดีตชาติ นะขอบเขตมนุษย์เรามันมีข้อจำกัดตรงนี้แหละนะยกเว้นมีพิเศษเหมือนกันนะบางคนอาจจะระลึกชาติได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเข้าใจกฎของกรรม นะแต่ว่าอย่างน้อยการได้ยินได้ฟัง คำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะที่สอนเรื่องกฎของกรรมเนี่ย ก็ พอทำให้เรานะ การสั่งสมความเห็นที่ถูกต้องมันดีขึ้นมากขึ้น นะเราสั่งสมความเห็นในเรื่องกฎแห่งกรรมมาหลายภพหลายชาติแล้วแหละ นะจึงทำให้ชาตินี้ เราได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา พบคำสอน ในเรื่องกฎของกรรม ที่ถูกต้อง นะคำสอนที่ สอนให้เราเนี่ย ทำกรรมดี ให้มากให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะพยายามถ้าทำได้ก็ทำแต่กรรมที่ขาว กรรมดี กรรมที่นำความสุขความเจริญมาให้ชีวิต นะไม่ผิดศีลผิดธรรมนี่แหละ นะเว้นกรรมชั่วทั้งหลาย ทุกอย่าง ที่เรียกว่ากรรมดำ นะต้องงดเว้นให้มากที่สุด ไม่ทำได้เป็นดี นะ ส่วนใหญ่ที่ทำผิดทำพลาดทำกรรมดำลงไป ก็เป็นเพราะว่า นะขาดสติ นะสภาวะจิตที่ขาดสติ แล้วก็ถูกกิเลสครอบงำนะคนที่ สภาวะจิตปกติไม่ถูกกิเลสครอบงำเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ทำกรรมชั่ว แบบรุนแรงร้ายแรง นะที่ทำผิดทำพลาดกันเนี่ยเป็นเพราะ ขาดสติ แล้วก็ ถูกกิเลสครอบงำความโลภ จนเกินความพอดี นะความโลภที่มันมีอยู่ในจิตเนี่ยมีทุกคน แต่ว่าถ้ามันเกินขอบเขตความพอดี นะมันจะทำให้ ก้าวล่วง นะขอบเขต นะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้สัตว์อื่นเดือดร้อน ทำให้สังคมเดือดร้อน ทำให้ต้องมีผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเรา ในทิศทางที่ไม่ดีทั้งหลาย อันนี้คือ นะการผิดศีลผิดธรรม เพราะ นะขาดสติและถูกกิเลสครอบงำ นะลองทบทวนให้ดี สังเกตให้ดีชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเรา รักษาสติให้ดี นะมีสติ และ ระวังไม่ให้จิตถูกกิเลสครอบงำเนี่ย นะสภาวะที่มีสติไม่ถูกกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงครอบงำเราจะไม่ทำผิดเลยนะเราจะมีความยับยั้งชั่งใจ มีเหตุและมีผล เป็นคนมีเหตุมีผล นะ จะทำอะไรก็คิดพิจารณา ดีก่อนแล้วค่อยทำนะไม่มีเจตนา อยากให้ใครเดือดร้อน อยากให้ใครต้องได้รับความทุกข์เพราะการกระทำหรือคำพูดของเรา นะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะเป็น นะยกเว้นนะมีข้อยกเว้นเหมือนกัน ยกเว้นผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะผู้ที่มีความเห็นผิดแบบฝังเข้าไปในจิต นะมันมีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มี นะคนที่มีความเห็นผิด ไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ ไม่เชื่อว่าพระคุณของพ่อแม่มีอยู่จริง ไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ย นะคนเหล่านั้น บางทีไม่ได้มีกิเลสอะไรครอบงำ นะแต่ว่า มันไม่มี ตัวนี้อยู่ นะไม่มีตัว ความเห็นที่ถูกต้องอยู่เนี่ย บางทีก็ทำอะไรแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็คิดจะทำอะไรก็ทำนะบางทีอันนี้ก็ลงเอยทำผิดทำพลาดได้ง่ายๆนะ แต่พวกเราไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ เราสั่งสมความเห็นถูกมาหลายภพหลายชาติละ ถึงได้มีโอกาสเกิดมา แล้วก็ได้ยินคำสอนที่ถูกต้อง แล้วก็ได้มาปฏิบัติกันแบบนี้นะ ในที่พูดให้ฟังก็ได้มันมีอย่างในประเทศอินเดียเนี่ย มันมีผู้ที่มีความเห็นผิด นะเป็นชุมชนเลยนะบางทีก็มีความเห็นแบบว่า ลูกสาวเกิดมาเนี่ย นะจะต้องเอาไปถวายให้กับเทพเจ้า นะเอาไป มอบให้กับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะรักษาพรหมจรรย์ไว้ให้ดีแล้วก็เอาไปถวายให้กับเทพเจ้าเพื่อบวงสรวง เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีงามนะนำความสุขมาให้กับชุมชน ทุกคนเชื่อแบบนี้กันหมดเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องทำด้วยนะไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวถูกพระเจ้าลงโทษ นะก็เอาลูกของตัวเองไปบูชา นะไปเสวยให้กับ คนที่เป็นมิจฉาคนหลอกลวงเหล่านั้นนะ มีอยู่ นะทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ นะความเห็นผิดหลากหลายเลยทำให้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย หลงนึกว่าทำสิ่งที่ถูก แต่กลับกลายเป็นทำสิ่งที่ไม่ควรทำนะก่อวิบากกรรมที่ไม่น่าทำนะในชุมชนบางชุมชนของประเทศแอฟริกา นะต้องมีการ อะไร ขลิบอวัยวะของผู้หญิงอะไรต่างๆเนี่ย นะโดยมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยแต่นำมาซึ่งความเจ็บปวดให้กับลูกของตัวเอง แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะ เนี่ยมันมีอยู่สิ่งที่ไม่ควรทำแต่นึกว่าทำแล้วดี นะคนเหล่านี้เป็นประเภทมิจฉาทิฏฐิ นะ ทำสิ่งที่ไม่ควรทำแต่กลับ ได้ความสุขจากการกระทำนั้น แต่สุดท้ายลงเอยมันก็หนีกฎของกรรมไม่ได้นะ ก็ต้องวนเวียนอยู่เวียนว่ายตายเกิดเจอสิ่งเหล่านั้นโดนกระทำกับตัวเอง วนๆซ้ำๆนะโดยที่หาทางออกไม่ได้ นะเขาถึงบอกว่า ผู้ที่มีความเห็นผิดเนี่ยเป็นกรรมหนักมากนะเป็นกรรมหนัก มากกว่าอนันตริยกรรมซะด้วยซ้ำนะเพราะว่า พอเชื่อแบบผิดๆไปแล้วนะจุดเริ่มต้น มันผิด เข็มทิศมันผิดแล้วเนี่ย นะมันก็เดินผิดทาง ทั้งที่เดินผิดทางอยู่ แต่นึกว่าตัวเองเดินถูกนึกว่าตัวเองทำถูก เนี่ยผู้คนเหล่านี้จึง เรียกว่า หนักกว่าเป็นผู้หนักกว่าการกระทำอนันตริยกรรม นะเพราะคนเหล่านี้จะโอกาสที่จะกลับมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ย ยากมากนะยากมากนะเพราะว่าความเห็นผิดจะนำไปสู่ความเห็นที่ผิดมากขึ้นมากขึ้นฝังแน่นไปเรื่อยๆแต่คนที่ทำอนันตริยกรรมเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบฝังแน่น นะก็ ไปรับ ผลของกรรม ในนรกแล้ว นะสำนึกผิดกลับตัวกลับใจมาเดินถูกทางนะพ้นทุกข์ได้นะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสัมมาทิฏฐินะใน ระดับเบื้องต้นนะก็คือความเชื่อเหล่านี้แหละ นะมีความสำคัญมีความจำเป็นที่จะต้อง นะพวกเราชาวพุทธนะ ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ นะถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะต้องหาฟังจากตำราบ้าง จากครูบาอาจารย์นะ แต่ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ยากนะ ก็ในวันต่อไปก็จะพูดถึงสัมมาทิฏฐิในข้อต่อไปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้จากนี้ไปใช้ เวลาที่เหลืออยู่กับลมหายใจ อยู่กับ ธรรมะ ที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าตรงนี้ ใช้ลมหายใจตามธรรมชาติ นำจิตเข้าสู่ความสงบ เรียนรู้ ความจริงที่เกิดขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้ไปเรื่อยๆนะจิตของเราก็จะค่อยๆนะ สงบอย่างเป็นธรรมชาติ นะรักษาอุเบกขาของจิตเอาไว้ตลอดการปฏิบัติ เจริญพร